นี่คือศึกชิงระหว่าง ขาวร็อกไดโนเสาร์ขาวร็อกกับพี่หมีขาวร็อกนะครับนู่น หัวตั้งปะทะหัวตั้ง ศึกนี้ใครจะชนะกันเราไปชมกันเลยครับมา เปิดก่อนได้เปรียบลุยโอ้ตัวโคตรใหญ่ ไปเดี๋ยวโจมตีมาเลยว้ายโอ้โหไปแล้วโล่ฉันไปหมดเกลี้ยง พ่นไฟ ดูเนี่ยน้องกระพือปีกบินเหมือนไก่เลย โอ้น้องเช็คน่ากลัวจังว่ะดึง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 น้องเต้นน้องเต้น นี่หัวใหญ่ก็ต้องโดนมาดิเอาเราปล่อยให้เขาสู้กันแล้วกันนะ โอ้โหหมัดไฟฟ้าครับโอ้โหไดโนเสาร์เราบินกระเด็นเฮ้ยไปตรงนู้นดินู่น โอ้ยอย่าไปยุ่งกับกุ้ง ตีกันไปสองตัว นี่เจอไฟฟ้าเป็นไงล่ะ มังกรไฟฟ้ากับ ไฟฟ้าเฉยๆใครจะโหดกว่ากันไปตีตรงนู้นอย่ามาสนใจค่อย ไปนู้นช่วยด้วยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ช่วยป๋าด้วยโอ้ยอะไรวะนะอะไรวะนะอะไรวะนะโอ้โหโอ้โหท่าหมัดโคตรเท่ วงสว่านตายเอานั้นน่ะไม่ยอมตีอ่ะ สู้กันไปผมเต้นรอ
You know, whether you love
ไอ้ยาเดี๋ยว มาอีกแล้วว้ายว้ายท่าอะไรวะเนี่ยโอ้ย เอาละครับจังหวะนี้น้องไดโนเสาร์ขาวล็อกเราบินหลบ บินจะใช้น้ำหนักตัวไปทับเจ้าหมีนะครับ หมีขาวล็อกของเราไล่ตามคนหัวฟ้าไม่ยอมหยุดเห็นมันเป็นกระต่ายก็เลยอยากจะแดกใช่ไหมหลบได้ เอาละครับไดโนเสาร์ของเรากระพือปีกอีกแล้วเอามีของเก็บ
Just gave
ตัวไฟฟ้าช็อตครับตัวลอยไปเอาทำบินเหมือนกันบินเหมือนกันเอาละครับเอาละครับโอ้โหหัวตั้งต่อยโอ้โหหมีต่อยไดโนเสาร์ก็เด้งขึ้นไปข้างบนไดโนเสาร์โมโหพ่นไฟกลับไป หมีตอนนี้หมีติดไฟหมดแล้วหมีไหม้ไปหมดแล้วมีสะบัดหัวมีสะบัดหัวล้อเลียนนะครับไดโนเสาร์พ่นไฟฟ้า เอาลงมาดีๆหน่อยมาเอาใหม่นะครับกรรมการจับแยกกันมาเข้ามากันใหม่มีอะไรกรรมการได้แล้วอย่าทำร้ายกรรมการ มาเล่นนี้กรรมการหนีกรรมการหนี ปล่อยให้ไดโนเสาร์ปะทะกับพี่หมีต่อไปพี่หมีปล่อยไฟฟ้าใส่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ช็อตไฟฟ้ากลับไปหาพี่หมีพี่หมีช็อตกลับใส่หาไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ใช้พุงชนครับชนหน้าพี่หมี วิ่งหนีไปพี่หมีเบ่งกล้ามใส่กรรมการอีกแล้วไดโนเสาร์โมโหพ่นไฟใส่พี่หมีพี่หมี จะเล่นกรรมการอย่างเดียวเลยพี่หมีบินอีกแล้วพี่หมีเล่นโยคะ พี่หมีใส่พุงใส่ไดโนเสาร์ล้อเลียนล้อเลียน กรรมการอยากเล่นมั่งกรรมการเต้นโชว์กรรมการเต้นโชว์ครับจังหวะนี้พี่หมีมาเล่นกรรมการพี่หมีจะต่อยกรรมการมันฟาวนะเนี่ยอย่าต่อยกรรมการ เอาละเอาตายพอแล้ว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 ขอจับจังหวะนี้กรรมการขอจับก่อนขออย่าบังอย่าบังกรรมการขอจับพี่หมีก่อนเปลี่ยนบอลยังไงเปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอลขอจับพี่หมีก่อน กรรมการแวะเก็บผลไม้
They are tonight.
โอ้โหทีเดียวได้เก่งมากเจ้าไก่ไม่อยากเรียกไดโนเสาร์เลยอยากเรียกไก่ดู คือปีก เรียบร้อยเก่งมากสุดยอดมีท่าอะไรไหม
Well, if there was any
เย้เย้ อะไรวะเนี่ย